ครับเพื่อนครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงยังสนามเอชโชนะครับตรงนี้จะเป็นจุดปล่อยตัวครับจุดปล่อยตัว ของนักแข่งทั้งหมดครับตอนนี้รุ่น lady นะครับรุ่น lady ทำการเข้า gate สตาร์ทนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณไม่กี่นาทีครับรุ่น lady จะปล่อยตัวก่อนนะครับ แล้วจะตามด้วยรุ่นผู้ชายนะครับรุ่นผู้ชายรุ่นทั่วไปครับจะปล่อยตัวเวลาเที่ยงนะครับ 11 โมงตรงครับรุ่น lady จะปล่อยตัวก่อนครับก็ lady น่าจะมีประมาณ สัก50 คันได้นะเพื่อนนะครับตอนนี้ lady นะครับเตรียมตัวเข้าสู่ gate สตาร์ทแล้วนะฮะ ก็คู่เอกในวันนี้ครับคู่เอกในวันนี้ครับการประชันหน้ากันระหว่างน้องนานาครับกับน้องซาร่านะครับซึ่งมีเงินรางวัลนะครับมอบให้ถึง 130,000 บาทนะครับก็ชิงเงินรางวัล 130,000 บาทครับเราลุ้นกันครับว่า สองสาวคนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล 130,000 บาทไปครองครับ มาดูกันครับว่าช่วงเอสโชครับเอสโชน้องนานากับน้องซาร่าเขาจะปล่อยเป็นคู่แรกนะครับใครเปรียบครับไปแล้วครับปล่อยตัวแล้วครับ ซาร่านำครับเพื่อนๆครับซาร่านำโค้งแรกครับ โค้งแรกเป็นซาร่านำครับนานาโดดไปเลยครับนี่นานาพื้นฐานมอเตอร์คอร์สดีครับเอาครับไล่บี้กันมาครับไล่บี้กันมานะ เสียบโค้งครับเสียบโค้งแรกโค้งสองครับโค้งสองยังเป็นซาร่านำอยู่นะ นี่ครับคู่เอกครับชิงเงินรางวัล 130,000 บาทนะ โค้งต่อไปครับยังเป็นซาร่านำอยู่นะครับ นานาโดดใส่เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่านานาเขามีพื้นฐานทางมอเตอร์คอร์สนะครับ ยังครับยังแซงไม่ได้นะครับยังแซงไม่ได้ครับเพื่อนครับ แซงได้แล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับมีเบียดครับมีเบียดครับปิดลายดีครับปิดลายดีนี่ครับทักษะมอเตอร์คอร์สช่วยได้นะครับ นี่ครับทักษะมอเตอร์คอร์สของ นานาครับ นานานำแล้วครับ นี่ครับค่อนข้างจะแตกต่างชัดเจนครับระหว่างคนขี่มอเตอร์คอร์สกับคนขี่เอนดูโรนะลายเอชโชเป็นลายของมอเตอร์คอร์สเลยนะ ทำได้ดีครับ ก็ยังนำอยู่ไม่มากครับยังนำอยู่ไม่มากนะครับ ก็ถือว่าเรียกว่าหายใจรดต้นคอเลยทีเดียวครับ สวยครับ ไปแล้วครับนี่ครับขี่บอกเลยว่าผู้ชายอายนะเอาละครับนานาไปแล้ว ไม่ไกลครับเพื่อนๆครับไม่ไกลนะครับนำไม่ไกลเลยนะ ถือว่าสูสีดูดีมากเลยครับคู่นี้ เดี๋ยวไปวัดกันในป่าต่อครับ
เอารถข้ามเลยเอาหากูก็ลุ้นใจขาดเลยที่ตาย เอ้ยรถเข้าแล้วรถเข้าแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหจี้กันสูสีมากๆนะเพื่อนนะเบียดกันแล้วครับเบียดแล้วครับ เบียดแล้วครับ
รถเข้ารถเข้า
เบียดแล้วครับ ไปยังเป็นนานานำอยู่นะเพื่อนนะ ยังเป็นนานายังนำอยู่นะครับเอาแล้วครับตอนนี้เข้าสู่ป่าแล้วครับ
อยู่ไหน 21มา 22 23 24 25มา
เข้าสู่ป่าไปแล้วครับ ไปแล้วครับเป็นนานานำอยู่ครับเป็นนานานำอยู่ฮะ ไม่ครับหลุดกล้องไปแล้วนะครับไกลแล้วฮะ
23 2มาแข่ง23อยู่ไหนครับ